จัดการทุกบิลค่าใช้จ่ายให้ขาด ผ่อนนานสูงสุด แปด ปี วงเงินสูงสุด สองแสน บาท จะเป็นสินเชื่ออะไร เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆทางเรื่องการเงินนะครับ และก็รีวิวสินเชื่อต่างๆนะครับ วันนี้จะมีสินเชื่ออะไรที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ สินเชื่อทุกวันนี้นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราได้เลือกใช้บริการนะครับ แต่สินเชื่อที่จะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ผมแนะนำให้เป็นสินเชื่อที่มาจากธนาคารเท่านั้นนะครับ และวันนี้เป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวให้รับชมกันนะครับ สินเชื่อที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือสินเชื่อธนาคารประชาชนของธนาคารออมสินนะครับ สินเชื่อตัวนี้มีจุดเด่นนะครับ เดี๋ยวไปฟังจุดเด่นก่อนฟังจุดเด่นนะครับ มาดูนะครับ วงเงินสูงสุดอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับ ผ่อนนานสูงสุด แปด ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ มาดูจุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ เป็นเงินกู้สำหรับลงทุนนะครับ สองนะครับ เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพก็ได้นะครับ สามนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพนะครับ สี่นะครับ เป็นเงินกู้สำหรับชำระหนี้สินนะครับ ไม่ว่าเราจะมีหนี้สินต่างๆนะครับ สามารถมารวมแล้วก็มาชำระได้นะครับ ห้านะครับ ต้องไม่นำไปปิดบัญชีเดิมที่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ ของธนาคารออมสินนะครับ ทั้งนี้ต้อง ไม่นำเงินกู้บางส่วนจากการกู้ในครั้งนี้ไปลงทุนในฉลากออมสินนะครับนำมาเป็นหลักฐานประกันเงินกู้ในคราวเดียวกันนะครับ
ดูคุณสมบัติของผู้สมัครกันนะครับ หนึ่งนะครับ เป็นผู้มีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้นะครับ เป็นผู้ประกอบอาชีพรายย่อยนะครับ เช่น ผู้ประกอบการอาชีพค้าขายนะครับ บริการและผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อจำหน่ายนะครับ เป็นผู้มีรายได้ประจำ เช่น ข้าราชการนะครับ ทหาร ตำรวจ ลูกจ้างของหน่วยงานราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจ หรือบริการเอกชนที่มีเงินเดือนประจำนะครับ สองนะครับ เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ และ มีร่วมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ ต้องไม่เกิน หกสิบ ปีในกรณีที่ผู้กู้มีอายุไม่ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ต้องให้ผู้ปกครองจัดทำหนังสือให้ความยินยอมในการจัดทำนิติกรรมสัญญา สาม เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ สี่ มีสถานที่ประกอบอาชีพ ที่อยู่อาศัยแน่นอน ห้า เปิดบัญชีเงินฝากประเภทเพื่อเรียกณสาขาที่ยื่นขอกู้ หก ไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริบริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสิน เจ็ด ต้องไม่เป็นผู้กู้สินเชื่อพัฒนาองค์กรชุมชนรายบุคคลอเนกประสงค์นะครับ มาดูเอกสารประกอบการขอกู้นะครับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ และสำเนาทะเบียนบ้านผู้กู้และผู้ค้ำประกันนะครับ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝาก สลิปเงินเดือนถ้ามีนะครับ เอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามีนะครับ รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพนะครับ กรกรณีใช้ หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับนำสำเนาหลักทรัพย์ที่ค้ำประกันไปด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อธนาคารประชาชนหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับ แล้วใช้เงินอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับ ใช้สตางค์อย่างมีสตินะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ